สวัสดีครับ ผมเหน่งชัยมงคลบทนอก อายุ 17 ปี ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ ทีมนนทบุรียูไนเต็ดครับ ก็จุดเริ่มต้นเล่นฟุตบอลก็เริ่มจากตอนวัยเด็กที่ไปเรียนที่โรงเรียนประจำครับที่จังหวัดนครปฐมครับ เรียนที่เป็นเด็กวัดพระงามครับพระงามเทศบาลหนึ่งวัดพระงามแล้วก็มาต่อที่โรงเรียนกีฬานครปฐมต่อที่ม.ปลายที่โรงเรียนกีฬาขอนแก่นฮะแล้วก็ได้มีโอกาสเล่น โค้กคัพของขอนแก่นซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการเล่นบอลอาชีพมาหลังจากนั้นผมก็ไป ทดสอบฝีเท้าที่อุดรครับ พอก็ได้รับโอกาสจากอุดรนะฮะอาจารย์แดงพิทยาสันตวงศ์เป็นคนแรกในฟุตบอลอาชีพนะที่ให้โอกาสลงมาเล่น ในลีกอาชีพใน ระดับดิวิชั่น2นะครับเป็นทีมแรกแล้วก็ยาวตั้งแต่ครั้งนั้นอะยาวมาประมาณ5ปี ก็เรียกได้ว่าเป็นเด็กลูกหม้อของอุดร FC คนหนึ่งนะฮะที่ได้ทั้งแจ้งเกิดทั้ง มีโอกาสมีอนาคตกับทีมนะฮะ แล้วหลังจากแยกทางจากอุดร ก็ได้มีโอกาส มาร่วมงานกับ พี่พอที่บางกอก FC นะฮะในปีล่าสุด ก่อนที่จะขยับ มาในเนี่ยช่วงก่อนโควิดเนี่ยฮะมาเล่นกับสุโขทัย FC นะฮะโดยการทำทีมของพี่อั๋นสุรพงษ์คงเทพนะครับ แล้วก็หลังจากโควิดก็มีการ ขยับขยายนะมี โยกย้ายนิดหน่อยนะฮะก็ ผมก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ นนทบุรียูไนเต็ดในปีนี้ครับ สำหรับความคาดหวังในปีนี้นะครับก็ อย่างที่หลายๆคนที่เป็นนักฟุตบอลเขามีกันคือเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จในการเลื่อนชั้นไม่ก็เป็นแชมป์ในลีก นะครับมันก็มีเหมือนกันแต่ครั้งนี้ผมรู้สึกว่า เรามีความใหม่ในตัวเยอะซึ่ง ก็รู้กันอยู่ว่าเราอยากเปลี่ยนจากส.บุญยฤทธิ์นะครับ BTU ส.บุญยฤทธิ์มาเป็นนนทบุรียูไนเต็ด ซึ่งเราปักหลักกันอยู่นี่แล้วอยู่ตรงนี้แล้ว ก็เหมือนกับเป็นการนับหนึ่งใหม่ของพวกเราเพราะฉะนั้นการนับหนึ่ง มันจะต้องดีซะก่อนถ้าการนับหนึ่งมันดีในถัดๆไปมันก็น่าจะดีเพราะฉะนั้นความคาดหวังอย่างแรกเลยก็คือแชมป์แน่ๆในปีนี้ เราเจอในโซนกรุงเทพมันมีหลายทีมเช่นบางกอกบ้างทีมใหญ่ๆที่เขามี นักเตะที่ดีมีทีมที่ดีมี การบริหารที่ดี ยอมรับว่าเรายังใหม่แต่ ผมก็มั่นใจในศักยภาพของโค้ชของนักเตะของผู้บริหารว่าพวกเราสามารถเป็นที่หนึ่งได้ นะครับฝากถึงแฟนคลับด้วยนะครับทั้งนนทบุรีและของ BTU ส.บุญยฤทธิ์เก่านะฮะ ในปีนี้เรามีความคาดหวังที่จะขึ้นชั้นอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเลื่อนชั้นมันไม่ใช่แค่นักเตะ มันมีมามากกว่านักเตะก็คือแฟนคลับ ข้างสนามกำลังใจที่อยู่ข้างสนาม ถ้าเรามีกำลังใจเยอะ เรามีคนมาดูเราเยอะ กำลังใจเราก็จะมีมากขึ้นในการลงเล่นนะฮะนี่จะ พยายามทำให้มันดีที่จะ ส่งเสริมนะหรือช่วยเป็นแรงเชียร์ให้พวกเราได้ขึ้นไปสู่ ลีกรองของประเทศให้ได้ในปีถัดไป ยังไงก็ฝากเชียร์มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ครับ